มีใครอยู่ไหม
อาจารย์ ศิษย์มีข่าวลับจะรายงาน ไม่ทราบว่ายังจำเซียวจิ้งซานได้หรือไม่ เดิมทีก็เป็นนักพรตหลอมศาสตราที่มีตบะสูงสุดแต่เพราะพยายามทำลายศิลาแห่งอนันต์ถูกอาจารย์จับได้ จากนั้นถูกทูตนิลสวรรค์ขังไว้ที่แท่นทันสวรรค์ กระทั่งสามวันก่อนเขาถูกปล่อยตัวออกมา ศิษย์กังวลว่าคนผู้นี้ยังไม่สำนึกเขาจะกลับมาทำลายอีก
ศิษย์พี่ผู่หยวน ท่านคิดมากไปแล้วกระมัง อาจารย์ได้สร้างเขตอาคมไว้บนศิลาแห่งอนันต์ตั้งนานแล้วต่อให้มีความเคลื่อนไหวเพียงเล็กน้อยอาจารย์ก็จะรู้สึกได้
ข้าเชื่ออาจารย์อยู่แล้ว เพียงแต่รู้สึกว่าหากส่งคนไปเฝ้าจะรัดกุมยิ่งขึ้น
มีคนไปยอดเขาเทียนหมู่แล้ว
เซียนท่านไปไหนเหรอ
หนิงเยียนกับหลี่ชิงเย่
หนิงเยียนคือใครแล้วหลี่ชิงเย่คือใคร
หนิงเยียนเหมือนจะเป็นเซียนรับใช้ที่อาจารย์รับมาส่วนหลี่ชิงเย่ ข้าก็ไม่เคยได้ยินเหมือนกัน
อืม คือว่า ข้าได้ยินเสียงจากที่นี่ก็เลยมาดู
นางเป็นใครอะฮะใครวะเนี่ย
<gasps> เสวียนจุน
ได้ยังไงอะ
บังอาจ จะเป็นใครกล้าบุกรุกประชุมตอนเช้า
อ๋อ
มีจุดประสงค์อะไร
ข้าไม่ได้มีจุดประสงค์อะไร ข้าแค่อยากพบเสวียนจุน
เจ้าอยากเจอเสวียนจุนก็คิดว่าจะเจอได้เลยยังไม่รีบไสหัวไปรับโทษอีก
อ๋อ
ลืมแนะนำไป นี่คืออาจารย์แม่ของพวกเจ้า ลีชิงเย่
นี่เขา
จริงเหรอ
อาจารย์เป็นอย่างนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่
จะไปได้ยังไง
ใช่เหรอเนี่ย อาจารย์แม่เหรอ
เลยไม่เคยได้ยินมาก่อนด้วย
จะเข้าหอไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวก่อน
กลัวเหรอ
ทำไมในห้องท่านไม่เตรียมสุราไว้ล่ะ
จะเอาสุราไปทำอะไร
เอ้าก็คืนแต่งงานก็ต้องแลกสุรากันดื่มไม่ใช่หรอ
เหตุใดต้องสนใจพิธีมากมาย
ว้าย อ๋อ อ๋อ
เริ่มเลยไม่ดีเหรอ
เดี๋ยวก่อน
เป็นอะไรอีก
ข้ายังมีเรื่องอยากพูด
ตอนนี้เหรอ
ใช่ เสวียนจุนเริ่มชอบข้าตั้งแต่เมื่อไหร่เหรอ
เรื่องนี้สำคัญมากเลย
ข้าแค่อยากรู้มากๆนะ พวกเราเป็นสามีภรรยากันแล้วข้าก็ไม่ต้องปิดบังท่าน ตอนเด็กญาติข้าเสียชีวิตเพราะภัยพิบัติ ข้าอยากมีชีวิตรอดก็เลยเข้าสำนักจิ้งอิน แต่ข้าไร้พรสวรรค์อยู่ที่สำนักจิ้งอินก็แค่อยู่ไปวันๆรอความตาย ชีวิตนี้ของข้า พึ่งตัวเองมาตลอด ไม่เคยมีใครให้ความสำคัญกับข้าดังนั้นพอข้าบาดเจ็บก็ทำได้แค่หายาให้ตัวเองยามสุขไม่มีใครแบ่งปันยามเศร้าไม่มีใครพูดคุย ข้าคิดว่าต้องเป็นเช่นนั้นไปชั่วชีวิต หาได้คาดไม่ว่าสุดท้ายกลับได้พบพานเสวียนจุน ตอนที่ข้าตกหน้าผาจะมีคนมาช่วยข้า ถ้าข้าถูกใส่ร้ายก็จะมีคนออกมาปกป้องข้า ต่อให้ข้าถูกคนทำร้ายจนสลบไปก็จะมีคนพากลับบ้านเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ข้ารู้สึกว่าข้าไม่ได้อยู่คนเดียวอีกต่อไป ข้ายอมรับ ตอนแรกชอบเสวียนจุนแค่ภายนอก แต่ตอนหลังเสวียนจุนปกป้องข้าครั้งแล้วครั้งเล่าทำให้ข้ามองเห็นตัวเองที่ชัดเจน เสวียนจุน ข้าชอบท่านมากจริงๆชอบมากจริงๆ เอาละข้าหน้าด้าน สิ่งที่อยากพูดก็พูดไปแล้ว ข้ารู้ว่าสวินจุนพูดไม่เก่ง ดังนั้นข้าก็จะไม่ยึดติดกับคำตอบของท่านแล้ว งั้นพวกเรามาเริ่มกันเถอะ
อะไร
ฮะเข้าหอไง อืม สวินจุนกลัวเหรอ อ๋อ
หยุด
พวกเจ้ามาหาคนใช่ไหม เมื่อครู่นางวิ่งไปทางนั้นแล้ว ข้าขอถามทางพวกเจ้าหน่อยได้ไหม
ใช่นางไหม
ใช่ขอรับ
ไม่ใช่ เออพวกเจ้าจำผิดคนแล้วไม่ใช่ข้า
นางนั่นแหละ
ไม่ใช่ข้าคือ
<laughs> ไปเถอะ
ได้เลย บรรเลงดนตรี โยกเกี่ยว
ชุดสีแดงผูกเชือกร้อยดวงใจ ดอกไม้ผลิบานดังหมื่นผ้าไหม ปักด้วยด้ายแดงเป็นห่านปากคู่ ผ้าไหมหลากสีปักลายนกยวนยาง เท้างามดั่งทิวทัศน์แดนเซียน คู่รักได้ร่วมเรียงเป็นสามีภรรยา บรรจงแต่งหน้าสาวงามต้อนรับความมงคล เป็นผมแกว่งไกวหยกเขียวส่องประกาย แม่นาง แม่นางพอใจกับรูปโฉมหรือไม่ พอถึงฤกษ์มงคลงานแต่งก็เริ่มแล้วในงานแต่งไม่ว่าจะกลัวแค่ไหนก็ห้ามร้องไห้ถ้าร้องไห้ก็จะไม่เป็นมงคลจำได้หรือยัง
เด็กบ้านใครถึงได้มาอยู่ในห้องข้า
ท่านเล่านิทานเป็นไหม
ข้าเล่านิทานไม่เป็นดึกขนาดนี้แล้วจะรีบกลับบ้านไปเถอะ
เฮ้ ไม่งั้นข้าเล่านิทานให้ท่านฟังเอง
เล่าเสร็จก็จะไปเหรอ
อืม
งั้นเจ้าเล่ามา
อืม เมื่อก่อนในโลกมนุษย์มีสำนักที่ไม่ได้เรื่องอยู่แห่งหนึ่ง ในสำนักมีแม่นางที่ไม่ได้เรื่องอยู่คนหนึ่งแต่นางโชคดีได้แต่งงานกับสามีที่มีอำนาจ แต่พอแต่งเข้ามา นางก็ถูกสามีของนางโยนทิ้งไปที่บนหุบเขาอันห่างไกลไม่สนใจ สุดท้ายแม่นางผู้นี้ผ่านความยากลำบากโชคดีที่รอดชีวิตในที่สุดถึงได้พบสามีของนาง แต่สามีของนางเย็นชามาก ต่อให้นางถูกคนอื่นแย่งไปแต่งงานก็ไม่สนใจเลย กระทั่งไม่อยากเห็นหน้านาง
นี่ เจ้าเล่านิทานไม่เป็นก็เงียบเลยไม่ใช่แบบนี้สักหน่อย
แต่นางก็ยังรักสามีของตัวเองมากจากนั้นนางก็ถูกตาแก่คนหนึ่งส่งมาที่เรือนเย่อูเปิดประตูตู้พบเด็กคนหนึ่งเด็กน้อยจะเล่านิทานให้นางฟังเรื่องที่เล่าเป็นนิทานนับหัวคนลองนับดูว่าในห้องมีกี่หัวกันแน่ รอนับเสร็จแล้วเด็กน้อยก็จะกินนางในทีเดียว
ฮะ
หนึ่ง สอง
อ๋อ ฮะ
เกิดอะไรขึ้น
โอ๊ย
โอ้
ฮะ
โอ้ โอ้ช่วยด้วย อ้า
เฮ้ย
ผู้หญิงทำให้ท่านตกใจแล้ว
โอ้หนิงเยียนโชคดีที่เจ้ามา
ผู้หญิงไม่ต้องกลัวก็แค่ปีศาจน้อย
ปีศาจน้อยเหรอ เจ้าว่าเด็กคนนั้นเป็นปีศาจเหรอเขาเป็นปีศาจอะไร
เขาชื่ออินถงจือเป็นปีศาจชั่วร้ายที่กินหัวคนโดยเฉพาะก่อนหน้านี้ถูกเสวียนจุนขังไว้ในตำหนักเขาก็แอบออกไปอีกแต่ว่าหัวร้อนๆยังไม่ได้กินสักคำก็ถูกจับกลับมาครั้งหน้าถ้าท่านเจอเขาก็ต่อยให้ลอยไปเลย
เฮ้ยข้าจะสู้เขาได้ยังไงอะ
เช่นนั้นถ้าปิดหูไม่ฟังก็พอแล้ว
ง่ายขนาดนี้เลยเหรอ
อืม
อืม เจ้าบอกว่าเจ้าถูกคาถาผูกมัดเอาไว้ไปจากยอดเขาเทียนหมู่ไม่ได้แล้วมาที่นี่ได้ยังไง
ท่านเซียนชางถูพาข้ามาอ๋อเขายังบอกอีกว่าต่อไปท่านไม่ต้องกลับยอดเขาเทียนหมู่แล้วอยู่ที่ตำหนักช้างเหลยก็พอ ข้าจะมาเฝ้าดูแลท่าน
อ๋อ อ้าว อ้าว เอออ๋อ
นี่ก็ดึกมากแล้วฮูหยินได้พักผ่อนเธอ
อืม
ทำไมท่านอยากฟังนิทานเหรอ
อืม ข้าเล่าเองดีกว่า
เฮ้
คุณชายตระกูลหลี่หลงรักหญิงงามตระกูลเว่ยคิดถึงอยู่ตลอดเวลานอนกระสับกระส่ายดังนั้นจึงเขียนกลอนรักหลายบทฝากคนเอาไปส่งให้แม่นางตระกูลเว่ยหวั่นไหวเพราะกลอนรักดังนั้น
ฮะ
เจ้าเป็นอะไรไป <gasps> เสวียนจุน เอ๊ะ
อย่าดูของไร้สาระพวกนี้ให้มากนัก
เอา เสวียนจุน เสวียนจุน เอ้า เสวียนจุน เสวียนจุน
บทละครของฮูหยินมีประโยชน์จริงๆถึงกับทำให้เสียนจุนมาหาท่านด้วยตัวเอง
ก็นั่นน่ะสิเมื่อครู่เพราะเสวียนจุนอายจึงเผานิยายของข้าไปหมดเลย
เช่นนั้นจะทำอย่างไรไม่มีนิยายแล้วฮูหยินจะทำอย่างไรล่ะ
ไม่เป็นไรอย่างไรเสียเนื้อเรื่องในนิยายข้าก็จำเอาไว้ในสมองของข้าแล้วต่อไปก็ทำตามที่เขียนไว้ในนิยายก็พอ ฮะ
อืม ฮูหยินมาแล้วเหรอ
อืม อืม
เจ้า
อืม
โอ้ โอ้แนะนำหน่อย
<laughs>
ท่านนี้คือฮูหยินที่เสวียนจุนเพิ่งแต่งงานด้วยหลี่ชิงเย่จากสำนักจิ้งหวิน ท่านนี้คือฝานเจียวเจียวท่านเซียนฝานหนึ่งในสามเทพผู้คุมกฎท่านน่าจะคุ้นเคยดีนี่คือลูกสาวของเขาท่านเรียกนางว่าหลิงเอ๋อก็ได้นางติดตามเสวียนจุนก็ใกล้จะสองร้อยปีแล้ว
อืม อ๋อ เออ ข้ากังวลว่าเสวียนจุนจะคุยงานจนคอแห้งจึงเตรียมน้ำชาไว้หากพวกท่านมีเรื่องจะหารือเช่นนั้นข้าก็ไม่เข้าไปแล้ว รบกวนผู้ดูแลชางส่งเข้าไปให้ข้าด้วย
อืม อ๋อ
ให้นางเข้ามาเถอะ
โอ้ย เฮ้โถเอ้ย <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs> เออโถเอ้ย
iQIYI.